จะตำส้มกินก็ต้องเริ่มต้นที่การขูด ขูดถ้าเราไม่อยากให้เส้นมันยาวเกินไป เราทำอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยขูดเส้นมันจะพอดี อันนี้เราตำกินเองนะคะ มันก็เลยเครื่องไม่ค่อยครบ คือขาดมะเขือเทศลืม มีมะกอกนะ พอไม่มีมะเขือเทศเราก็เลยใช้แครอทที่เรามีอยู่ในตู้เย็น มีมะนาว มีขิง มีพริกนะคะ แล้วก็นี่น้ำตาล แล้วก็นี่ปลาร้านะคะ เสร็จแล้วก็ตำพริกกับขิง นี่ก็จะเป็นครกที่เผ็ดมากเลยแหละ คือส่วนผสมนะคะ มีน้ำตาล มะนาว มะกอก ซีอิ๊วขาว ชูรสนะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชูรส <laughs> มะกอกบ้านเราชอบกินมาก มันอร่อยมากค่ะ และแล้วก็สำเร็จนะคะ มีมะกอกหอมมาก หอมมะกอก หอมขิง ยังไม่พอยังหอมปลาร้าอีก เผ็ดดุเด็ดเผ็ดมันสีสันอาจจะไม่จี๊ดจ๊าด แต่ว่ารับประกันเลยว่ามันแซ่บเหลือหลายค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ